มีผู้โพสต์คลิปวิดีโอทำเอาชาวเน็ตฮือฮาเมื่องูเขียวพระอินทร์ตัวใหญ่ยาวมีพิษอ่อนๆไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์กำลังปีนกำแพงอาคารพาณิชย์หลังหนึ่งในตำบลแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ดูน้องเขียวดิ้นรนตะเกียกตะกายปีนอย่างทุลักทุเลไหวไหมเนี่ย ใช้เวลานานถึง5 นาทีกว่าจะออกไปได้เหมือนหญิงท้องแก่ที่ต้องหยุดพักหายใจทุกขั้นบันไดอย่างดีที่รูใหญ่พอไม่ติดแงกซะก่อนป่องก็ปีนนี่ท้องหรือไปทำอะไรมา
มากินตุ๊กแกเลี้ยงไว้แต่น้อย
อืมเอาเราเรียกตุ๊กแกอืม
ไม่เห็นแต่น้อยมากิน
อืม
ซื้อมันจะกินตับครับ
อืม
เลยต่อทั้งตัวเลย
ตัวยาวขนาดไหนพี่
โอ้เม็ดกว่าเท่าไหร่
อืม
หางทั้งนี้หัวอยู่นู่นน่ะ
แล้วเขาก็เลื่อยออกไปยังไงงู
เลยก็รู้หนอกเลย
อืม
ก็ตกใจอยู่วิ่งแมวกล้อง
อ่า
ถ่ายเก็บไว้แวะมาอิ่มหนึ่งมื้อแล้วจากไปเล่นกลืนตุ๊กแกตัวยาวไม่น้อยกว่า7 นิ้วลงท้องไปทั้งตัวขนาดนี้ปีนได้ก็บุญแล้วดูท่าน้องคงอยากได้ยาแก้ท้องอืดสภาพ